เวลาเป็นหวัดเนี่ยกินไอติมหรือน้ำเย็นได้ไหมอื้อหือเย็นเลย
ฉ่ำพี่แจ๊คคิดว่ากินได้ไหม
โอ้โหสดชื่น ได้แต่ว่าเป็นอะไรต่อไม่รู้นะ
คนส่วนมากจะถูกแนะนำว่าเวลาที่เป็นหวัดเนี่ยไม่ควรกินน้ำเย็น
<laughs> อืม
นะกินน้ำอุ่นๆดีกว่าการกินน้ำเย็นอันตรายไหมเนี่ยคำตอบคือไม่อันตรายแต่มันอาจจะสร้างความระคายเคืองระคายคอได้รู้สึกไม่ค่อยสบายเฉยๆและการกินน้ำอุ่นเนี่ยมันช่วยให้รู้สึกว่าคอมันมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเนาะมันมีความอุ่นหรือเสมหะต่างๆที่มันมีอยู่มันก็จะรู้สึกว่าขับง่ายขึ้นแต่ถามว่าการกินน้ำเย็นน่ะการมีปริมาณน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้นก็ถือว่าดีกว่าไม่กินเลย ฉะนั้นกินแบบไหนให้รู้สึกว่ากินแล้วโอเคก็ได้นะอีกอย่างนึงคนกินน้ำเย็นตอนที่มีไข้อาจจะรู้สึกว่ามันหนาวๆหรือรู้สึกเย็นกว่าปกติก็ได้เหมือนกันแต่ถามว่าอันตรายกับลักษณะการเป็นไข้หรือเป็นหวัดไหมคำตอบคือก็ไม่เราก็ไม่เคยห้ามคนไข้นะว่าถ้ากินของอุ่นและดีก็กินถ้ากินของเย็นแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องกิน
อ๋อ
แต่ถามว่าหลักการแพทย์ก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้นะ
กินไอติมได้ไหมครับหมอ
ผมก็กินครับ
ชอบกินแบบอุ่นหรือแบบเย็นมากกว่ากันครับ